ในห้องทำงานหรูบนตึกระฟ้า ชายหนุ่มพันล้านคุกเข่าร้องไห้แทบขาดใจ ในมือเขาไม่ได้ถือสัญญาธุรกิจ แต่เป็นรองเท้าแตะเก่าๆคู่หนึ่งที่ขาดจนซ่อมไม่ได้ เขาเพิ่งรู้ความจริงว่า ความสำเร็จทั้งหมดของเขา แลกมาด้วยลมหายใจสุดท้ายของคนที่เขาทอดทิ้ง ย้อนกลับไป 20 ปีที่แล้ว ในสลัมที่มืดมิด เอก เด็กชายอัจฉริยะที่เกิดมาพร้อมโรคหัวใจพิการ พ่อของเขาเป็นเพียงคนเก็บขยะ ส่วนแม่รับจ้างซักผ้า ทั้งสองคนทำงานหนักจนหลังขดหลังแข็ง เพื่อหาเงินมาเป็นค่ารักษาที่ดูเหมือนจะไม่มีวันพอ ทุกมื้ออาหารพ่อจะบอกว่า พ่ออิ่มแล้ว แล้วคีบเนื้อชิ้นเดียวในชามให้เอก ส่วนแม่จะบอกว่า แม่ไม่ชอบกินเนื้อ แล้วแอบไปดื่มน้ำเปล่าเพื่อให้อิ่มท้อง เอกเติบโตขึ้นพร้อมความกดดัน เขาเกลียดความจน เขาเกลียดที่พ่อแม่ดูสกปรกและน่าอายต่อสายตาเพื่อน คืนหนึ่ง เอกอาการกำเริบหนัก หมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วน ค่าใช้จ่ายคือ 2 ล้านบาท พ่อกับแม่หายหน้าไป 3 วัน เอกฟื้นขึ้นมาพร้อมหัวใจดวงใหม่ที่เต้นแข็งแรง พ่อบอกว่ามีผู้ใจบุญบริจาคให้ ตั้งแต่นั้นมาพ่อเริ่มเดินกะเผลก และแม่ก็เริ่มมองเห็นไม่ชัด เอกเรียนจบ ทำงานและประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เขาแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีและย้ายออกไป เขาอายที่จะบอกใครว่าพ่อแม่เป็นคนเก็บขยะ เขาโอนเงินให้เดือนละไม่กี่พัน และไม่เคยกลับไปเยี่ยมบ้านเก่าเป็นเวลา 10 ปี จนกระทั่งเช้านี้ จดหมายฉบับหนึ่งมาถึงพร้อมกล่องใบเก่า เอกเปิดอ่านมันด้วยมือที่สั่นเทา ถึงลูกรัก ถ้าลูกได้อ่านจดหมายนี้ พ่อกับแม่คงไม่อยู่แล้ว หมอบอกว่าร่างกายพ่อที่เหลือไตข้างเดียว มันเริ่มไม่ไหวแล้วล่ะ
เอกช็อก ในจดหมายบอกความจริงว่า เงิน2 ล้านในวันนั้น ไม่ได้มาจากผู้ใจบุญ พ่อขายไตข้างหนึ่งให้กับตลาดมืด และแม่ขายดวงตาข้างหนึ่งให้กับแลบวิจัยเถื่อน เพื่อแลกกับหัวใจและโอกาสให้ลูกได้ไปเรียนต่อเมืองนอก
พ่อไม่เคยโกรธที่ลูกอายที่มีเราเป็นพ่อแม่ พ่อแค่กลัวว่า ถ้าลูกรู้ว่า หัวใจในอกลูกมาจากความเจ็บปวดของเรา ลูกจะใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข แค่เห็นลูกมีชีวิตที่ดี พ่อก็ตายตาหลับแล้ว
เอกรีบบึงรถกลับไปที่สลัมบ้านเก่า แต่มันเหลือเพียงซากปรักหักพัง เพื่อนบ้านบอกว่า พ่อกับแม่จากไปในสภาพที่กอดรูปถ่ายของเอกไว้แน่น พวกเขาไม่ได้ใช้เงินที่เอกส่งมาเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงให้ลูกในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว
เขากรีดร้องออกมากลางสายฝนที่โปรยปราย พ่อครับ แม่ครับ กลับมาลงโทษลูกเลวคนนี้ที
แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงเต้นของหัวใจในอกเขา หัวใจที่พ่อแม่ยอมสละชีวิตเพื่อให้มันยังเต้นอยู่ ความกตัญญูที่มาในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว คือความเจ็บปวดที่ไม่มีวันรักษาหาย อย่ารอให้ถึงวันที่คุณเหลือเพียงรูปถ่ายเพื่อบอกรัก เพราะคำขอโทษในวันที่สายไป ไม่ได้ยินไปถึงคนที่อยู่ในหลุมศพ